สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะทรายก็อยู่ที่บ้านโคกเจริญนะคะ รอบที่แล้วทรายมาก็คุณป้าถือสี่ไม้เนาะ แล้วก็เข่านี่คือผ่าตัดมาด้วยใช่ไหมคะเปิดเปิดแผลให้ดูนิดหนึ่งนี่
ใช่ค่ะ
แล้วเดินรอบแรกก็เดินไม่สะดวกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็มารอบนี้นะคะ มาสัมภาษณ์คุณป้าหน่อย เพราะว่าเมื่อกี้เดินไม่ถือไม้เท้าแล้วด้วย แล้วที่มากกว่าไม่ถือไม้เท้าคืออะไรคะ ในช่องปากใช่ไหมคุณป้าทานอะไรบ้างอ่ะก่อนก่อนหน้านี้ก่อน
ใช่ค่ะ ทานงาดำ
ก่อนทานงาดำก่อน มีผ่าตัดขาเป็นยังไงนะคะ เล่าเล่านิดนึง
มันมันมันจะปวดหัวเข่า
ค่ะ
เอ่อปวดหัวเข่านะพอกินงาดำเข้าไป หัวเข่ามันจะไม่ปวดแล้วมันก็จะเดินดีขึ้นหน่อยมันจะเบาขาขึ้น
ค่ะ อืม กินไปกี่วันคะงาดำก่อนที่รู้สึกว่าไม่ปวด
กินไปสี่วัน
สี่วันวันละกี่เม็ดคะ
วันแรกก็สองเม็ด
ค่ะ
แล้วต่อมาถัดมาถัดมาก็วันละเม็ด
ค่ะ อืม วันละเม็ดใช่ไหมตอนตอนนี้กินต่อเนื่องกี่วันแล้วนะคะ
กินมากี่วันแล้วเนี่ยตั้งแต่มา
สองอาทิตย์ได้ไหม
อาทิตย์สองอาทิตย์
อ่า ประมาณสองอาทิตย์นะคะ แล้วก็นอกจากได้หัวเข่าแล้วเนี่ย หัวเข่ากลับมาเหมือนเดิมเนี่ยยังได้อะไรด้วยคะ
ยังได้ที่ปากอีก ได้ที่ปากอีกที่เข้าฟัน
เป็นเป็นยังไงนะคะ
ที่แรกเราฟันมันโยกหมดเลยพอกินยาตัวนี้เข้าไปนะงาดำเข้าไปมันก็แน่น อืมมันก็แน่น
อืม
ผิดปกติเลยจากจากมันโยกอ่ะแต่ตอนนี้มันก็แน่น
เคี้ยวอะไรไม่ได้ด้วยใช่ไหมของแข็งก็เคี้ยวไม่ได้ก่อนหน้านี้
เลยได้เออใช่ ไม่ได้
ตอนนี้ล่ะคะ
ตอนนี้เคี้ยวได้หมดเลย
สบายมากเลย
ใช่
แล้วมีมีเคยเป็นแผลในปากอะไรไหมคะ
ไม่มี
ไม่มี
อ่า
แล้ว
ไม่มี
เมื่อกี้มีได้วิธีกินวิธีกินงาดำมาด้วย
<laughs> อมอมเข้าไว้แล้วมันจะละลายในปาก
อม อ่า เหมือนขนมเลยแม่
<laughs> ใช่ใช่
<laughs> อมแล้วละลายในปาก
เหมือนเหมือนเหมือนเอ่อเหมือนลูกขนมอะไรที่ว่าพอเข้าปากแล้วอมไว้แล้วมันละลายในปากอ่ะ
โอ
แล้วมัน้ก็จะชุ่มอยู่นี้นะในที่ลำคอเราน่ะที่ปากตรงปากคอเราเนี่ย
อืม ค่ะ
มันก็จะดีขึ้นอ่ะ
แล้วกินต่อไหมคะ จะกินต่อไหม
กินยังไม่หมด
กินต่อ ตอนตอนนี้แนะนำคนอื่นแล้วด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ให้หลานสาว
โอ้หลานสาวเป็นอะไรนะคะที่ป้าจะ
ปวดหัวเข่านะปวดหัวเข่าแล้วก็บอกว่าพี่กินยาอะไร เออเดินโยกเลย
อ่าเดินให้ดูหน่อยอ๋อเดินให้ดูหน่อย
ก็เดิน
โอ้โห ไป ไปแบบอย่างเร็วมากจับจับไม่ทันเลยเนี่ย ก่อนหน้านี้ไม่ได้เดินแบบนี้นะคะจะมีไม้เท้าอ่าได้ค่ะแม่นั่งนี้เรานั่งนี้ต่อไปนั่งนี้ต่อ
ก็มาเดินเดิน เดินอย่างนี้เดิน เดินอย่างนี้
อ๋อก่อนหน้านี้คือจะเดินโยกเยก
อ๋อ
ไม่ได้เดินแบบนี้
ไม่เดินแบบนี้เดินแบบโยกเลย
เดินคือตัวโยกไปตามจังหวะขาเลย
ใช่เออ ยกขั้นเราก็ต้องโยกอย่างนั้นไปไม่ได้
อืมค่ะ ตอนนี้เดินปลอมากแค่สองอาทิตย์เองนะคะ สี่วันหายปวดจากการทานน้ำมันงาดำสกัดเย็นของแซฟแปดแปดและคุณป้าบอกว่าจะไม่หยุดทานทานต่อแล้วจะแนะนำคนอื่นเพิ่มด้วยนะคะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณป้าลินนะคะ แล้วก็ขอบคุณคนที่มาเปิดโอกาสที่นี่ด้วยพี่ต้นนะคะ เดี๋ยวเราจะมี มาไลฟ์อีกนะป้านะเออเดี๋ยวป้าก็จะไลฟ์พี่ต้นค่อยมาเก็บข้อมูลเพิ่มนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณคุณป้ามากนะคะสวัสดีค่ะ
อืม ค่ะ อ่า